สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรกำหนดจัดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ สร้างการรับรู้และการสร้างเครือข่ายการตลาดสินค้าสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรในจังหวัดยโสธรในวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ ห้องประชุมสำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธร โดยมีนางวิไลยูฮันเซ่นสหกรณ์จังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดการประชุม และมีหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมเพื่อแนะนำส่งเสริมและชี้แจงแนวทางในการให้ความช่วยเหลือสนับสนุนและพัฒนาช่องทางการตลาดสินค้าของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรสถาบันเกษตรกรในจังหวัดยโสธร เช่น สำนักงานพาณิชย์จังหวัดยโสธร สำนักงานอุตสาหกรรมจังหวัดยโสธร สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดยโสธร บริษัทนานาพันธ์พลาซ่ายโสธรจำกัด หอการค้าจังหวัดยโสธร และมีสถาบันเกษตรกรในจังหวัดยโสธรเข้าร่วมประชุมและนำเสนอสินค้าในที่ประชุมจำนวน สิบสอง แห่ง ดังนี้ สหกรณ์การเกษตรมหาชนะชัยจำกัด นำเสนอผลิตภัณฑ์ข้าวปลอดภัย สหกรณ์การเกษตรคำเขื่อนแก้วจำกัด นำเสนอผลิตภัณฑ์ผักไฮโดรโปนิก กลุ่มเกษตรกรทำนาบากเรือ นำเสนอผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ ผักอินทรีย์ สหกรณ์การเกษตรในโครงการพัฒนาพื้นที่บริเวณหนองอึ่งอันเนื่องมาจากพระราชดำริจำกัด นำเสนอผลิตภัณฑ์เห็ดโคนเห็ดเผาะไข่มดแดงกระป๋อง สหกรณ์การเกษตรเลิงนกทาจำกัด นำเสนอผลิตภัณฑ์น้ำดื่มสหกรณ์ สหกรณ์การเกษตรอินทรีย์เลิงนกทาและไทยเจริญจำกัด นำเสนอผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ สหกรณ์การเกษตรกุดชุมจำกัด นำเสนอผักอินทรีย์ สหกรณ์การเกษตรธรรมชาติอินทรีย์หนองยอจำกัด นำเสนอข้าวอินทรีย์ กลุ่มเกษตรกรทำนานาโซนำเสนอผลิตภัณฑ์ข้าวอินทรีย์ กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านกำแมด นำเสนอสินค้าผ้าทอมือ แปรรูปผ้าฝ้าย กลุ่มสตรีทอผ้าบ้านคำไผ่เหนือ นำเสนอสินค้าผ้าไหมผ้าฝ้าย กลุ่มสตรีจักสานบ้านนาสมัย นำเสนอสินค้าเครื่องจักสาน กรมส่งเสริมสหกรณ์ได้เล็งเห็นความสำคัญในการพัฒนาสินค้าและผลิตภัณฑ์ของสหกรณ์กลุ่มเกษตรกร จึงมอบหมายให้สำนักงานสหกรณ์จังหวัดยโสธรดำเนินการจัดโครงการดังกล่าว เพื่อเป็นการพัฒนาสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรให้มีความเข้มแข็ง ให้เป็นที่พึ่งของสมาชิกและประชาชนในชุมชน สนับสนุนและเพิ่มบทบาทด้านการตลาด เพื่อให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรทำหน้าที่เป็นศูนย์กลางในการรวบรวม แลกเปลี่ยน ซื้อขายผลผลิตการเกษตร ทั้งด้านพืช ด้านปศุสัตว์ และด้านประมง เพื่อให้ระบบสหกรณ์เป็นเครื่องมือในการเพิ่มประสิทธิภาพ การบริหารจัดการสินค้าเกษตร และเชื่อมโยงเครือข่ายสินค้าคลัสเตอร์ของสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร รักษาเสถียรภาพราคาผลผลิตทางการเกษตร ด้วยการบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพ ก่อให้เกิดความสมดุลระหว่างอุปสงค์และอุปทาน ภายใต้กลไกการตลาด สามารถตอบสนองความต้องการของสมาชิก ในด้านการอำนวยความสะดวก ด้านการตลาด เพื่อเพิ่มช่องทางการตลาดให้แก่เกษตรกร มีทางเลือกในการขายผลผลิต ทั้งตลาดในประเทศและตลาดออนไลน์ สร้างความเป็นธรรม และเพิ่มอำนาจต่อรอง อันจะส่งผลรายได้และคุณภาพชีวิตของสมาชิกต่อไป